นักบริหารระดับโลกที่ประสบความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับนั้น เขามีวิธีคิดและบริหารจัดการที่นักบริหารทั่วโลกเรียนรู้และยึดแนวทางเป็นแบบอย่าง ซึ่งเราสามารถหาความรู้และศึกษาประวัติจากหนังสือมากมาย แต่นอกเหนือจากความสำเร็จในหน้าที่การงานละ ผู้บริหารระดับสูงเขาดำเนินชีวิตอย่างไร มีโลกส่วนตัวอย่างไร โดยเฉพาะบทบาทหน้าที่ในครอบครัวสังคมเล็กๆเป็นอย่างไร มีแนวทางสอนลูกอย่างไร ผมจะพาคุณไปเรียนลัดวิธีคิดผ่านมุมมองและประสบการณ์ของผู้บริหารระดับสูงในหลากหลายวงการ ในบทบาทการทำงานและครอบครัวเพื่อเป็นแนวทางให้กับเราครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการ The Family นะครับ ทางช่อง Now ยี่สิบหก นั่นเองนะครับ กับเรื่องราวของนักธุรกิจ ซี อี โอ หรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่ประสบความสำเร็จในแง่ของการบริหารจัดการธุรกิจตัวเองในวงสังคมต่างๆนะครับ และอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญนั่นก็คือความสำเร็จของการบริหารจัดการภายในครอบครัวนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันครับ ในยุคที่มีการแข่งขันสูงในทุกๆด้านแบบนี้ เราจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนาและศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งมีความสำคัญและจำเป็นมากที่เราต้องรอบรู้และรู้จริง ยิ่งผู้บริหารระดับสูง เปรียบเสมือนกัปตันเรือ มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการกำหนดทิศทาง เป้าหมายในการบริหารกลยุทธ์ขององค์กรทั้งหมด คุณผู้ชมลองคิดเล่นๆดูนะครับว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็น top สิบ ของโลกนั้นเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ แต่วันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็น top ห้า นะครับ ท่านเป็นหนึ่งในห้าของนักแสดงตลกที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก วันนี้แขกรับเชิญของเราใน The Family นะครับ ดรธัญญาโพวิจิตรนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Comedy Line จำกัดครับ สวัสดีครับพี่เป็ดครับ การจะเป็น top สิบ ของโลก
อือฮึ
แล้วพี่เป็ดยังเป็นหนึ่งในห้าด้วย
ครับ
ของนักแสดงตลก
ครับ
ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก
ครับพอ
เป็นหลากหลายมิติมาก
ก็พอไปค้นดูว่าเฮ้ยมันมีตลกคนไหนที่จบปริญญาเอกบ้างเขาบอกมีไม่กี่คนในโลกนี้ที่จบปริญญาเอกถ้าทำได้นี่มันจะสุดยอดก็เลยเลยตั้งใจทำมาตั้งแต่วันนั้นมา
ครับ อืม อืม ก็เลยตั้งปณิธานเอาไว้นะครับ
ครับครับครับเรามีพี่น้องหกคน พ่อขับแท็กซี่
ครับ
แม่เป็นแม่บ้าน
อืม
แล้วมีพี่น้องหกคนนะคิดดูแล้วกันว่าชีวิตมันลำบากขนาดไหน
ครับ อืม
โอกาสที่จะได้กินก็มีผักกับปลาเค็มอย่างเดียวเท่านั้นเองไม่มีโอกาสที่จะได้กินของดีๆ
อย่างนั้นในสมัยเด็กๆก็คือเหมือนกับเด็กที่เรียนหนังสือไปวันๆยังไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลย
ทั่วไปไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเลย
ไม่ได้คิดว่าโตขึ้นอยากเป็นนู่นเป็นนี่
ยังไม่ได้คิดตอนบางคิดก็ตอนตอนตอนจะจบมสามตอนเรียนมมมมหนึ่งมสองนี่ตอนนี้เริ่ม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 รู้ว่ารู้สึกแล้วแล้วพี่ชายขึ้นมาเรียนกรุงเทพเรารู้สึกแล้วเราวางแผนตัวเองแล้วว่าถ้าเราขึ้นมาอยู่กรุงเทพเนี่ยเราต้องทำอะไรเราต้องเรียนอะไร
ครับ คือตอนนั้นอยากเป็นอะไรทำไมถึงจะไปเรียนพาณิชย์
อยากใส่สูท เท่ๆทำงานห้องแอร์เย็นๆถึงมาทำงาน
<laughs> อยากใส่สูท เออคือความคิดของเด็กว่างั้น
ใช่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 
อืมอ่ะตั้งใจอยากมีสูทใส่
ใช่
คือทำงานอะไรก็ได้ที่ใส่สูท
ใส่สูทแล้วหล่อบริษัทก็ได้
เออ
แบงก์ก็ได้อะไรก็ได้ใส่สูทถ้าอยู่ห้องแอร์เย็นๆอะไรเงี้ยฝัน
ก็เลยจะเรียน
พาณิชย์
พาณิชย์
บังเอิญพี่ชายขึ้นมาเรียนพาณิชย์ก่อนแม่บอกมีพี่ชายเรียนพาณิชย์แล้ว
ครับ
เป็ดไปเรียนครูแล้วกันพี่เป็นคนที่ไม่ชอบพอไม่ชอบปั๊บขัดแย้งกับแม่ขัดแย้งพี่ดื้อเนี่ยพี่ดื้อพี่ไม่เรียนแม่ทีนี้เป็นการต่อสู้หลอกแม่กับพี่
ครับ
ใช่ไหมแม่บอกต้องเรียนต้องเรียนแกต้องเรียนครูเอามาเรียนครูก็ได้ก็เรียนเข้าเรียนบ้ามเด็ด สองปีเต็มๆนะพี่ไม่เรียนเลยนะโดน retire ออกชัยโยเลยดีใจดีใจมากโอ้โหโดนถ่ายออกแล้วมีความสุขมากเลย
<laughs> โดนไล่ออกมีความสุขนะฮะ
มีความสุขมากเลยในชีวิต
ยากมากที่ใครจะคิดแบบนี้นะเออ
เอาจริงๆนะมีความสุขคือเรามันมันไม่ใช่ที่เราเรียนแล้วเราก็กลับไปบอกแม่เราโดนไล่ออกนะแม่บอกแกต้องไปเรียนครูไปสมัครอีกสอบอีก แล้วสอบได้
ได้ไหมฮะ อ่าได้
สอบได้ทีนี้ก็ไป
ได้เรียนไหม
ไปสอบสัมภาษณ์
ครับ
ไปสอบสัมภาษณ์พี่ไว้ผมยาวไง นี่ในประวัติโปรไฟล์ของเราเนี่ยเป็นลูกใครมีนี่ชื่อพ่อชื่อแม่อาชีพพ่อทำอะไร
อ๋อคุณพ่อคุณแม่เป็นใคร
ใช่เขาก็บอกไว้อาจารย์ก็ถามว่าชื่ออะไรบอกชื่อธัญญา บุญวิจิตรบ้านอยู่ไหนบอกเป็นคนจังหวัดตรังครับมีพี่น้องหกคน พ่อทำอะไรเราพ่อเป็นนายอำเภอ ครูมองหน้าเราบอก กลับไปมองมองที่มองที่โปรไฟล์เฮ้ยเฮ้ย เป็นนายอำเภอ พ่อรับจ้างอ่ะ
เออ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 
ใช่ไหมพ่ออาชีพรับจ้างแต่
เออแต่พี่บอกเป็นนายอำเภอ
พี่บอกว่าพ่อเป็นนายอำเภอคือต้องการที่จะไปตกสัมภาษณ์อ่ะ
เออ
ปรากฏว่าตกสัมภาษณ์สมใจก็กลับไปบ้านดีใจเชฟโปงเลยมีความสุขมากตกสัมภาษณ์แล้วเสร็จก็ดีใจดีใจแม่ก็เครียดเลยแม่ก็เสียใจมาก
โอ้โห
เสียใจมากแม่ไปนั่งร้องไห้ เหมือนคนเบลออยู่ที่ใต้ต้นยางหลังบ้านนะ เราเห็นแม่นั่งร้องไห้เราก็เลยน้ำตาไหลก็คิดว่า ก็ มากราบเท้าแม่บอกว่า จะกลับมาเรียนแล้วจะกลับมาเรียนให้
จากภาพที่เห็นคุณแม่เสียใจตอนนั้นอ่า
จากภาพที่เห็นเข้าไปกราบ แล้วก็บอกแม่ว่า ผมจะไม่ทำให้แม่น้ำตาไหลเสียใจอีกต่อไป ถ้าแม่จะน้ำตาไหลก็ต้องน้ำตาไหลในความภาคภูมิใจในตัวผม
อืม ในความสำเร็จ
ในความสำเร็จของผม
ตอนนั้นมีใครบอกมีใครมาสอนมีใครมาสะกิด
ไม่มี
คิดได้เอง
คิดพี่คิดเองพี่คิดเองพี่คิดเอง
โอ้
แล้วก็พี่ก็ทำ
อืม
ก็ทำก็ขึ้นมาเรียนใช้โควต้านักบอล เข้าเรียนที่จันทร์เกษมอ่า
เข้าที่อ่ จนจบปริญญาตรี
ใช่ ใช่ยังไม่จบปริญญาตรีก็จบก็มีเหตุการณ์ต่ออีกก็ก็เรียนแค่ปวสสูงแล้วก็มีปัญหาอุบัติเหตุก็มาเป็นครูอยู่สองปี
เป็นครู
ครับ ใช่
ไม่ได้ใส่สูท
ไม่ได้ใส่สูท
ยังหวังไหมว่าจะใส่สูทอีก
ก็ก็ก็ยังคิดอยู่ยังคิดอยู่เสมอยังคิดอยู่เสมอจนจนพี่ชายมาชวนมามาบอกว่าเอ้ยไปแบงก์เทพก็รับพนักงานต้อนรับนะ
ครับ
ใช่ไหมเป็ดไปหน่อยไหมไปสมัครพนักงานต้อนรับดีกว่าอยู่ดีกว่าเป็นครูที่นี่ก็เลยไปสมัครพนักงานต้อนรับของนี่ทีนี้ได้ใส่สูทผูกไทแล้ว
สูทตัวแรก
ตัวแรกเลย
ที่สมหวังคือ
สมหวังเลยใส่พนักงานต้อนรับของแบงก์เทพ
พนักงาน ธนาคารกรุงเทพ
ใช่ใช่พอเข้าไปทำงานปั๊บเราไม่ได้ทำงานในเคาน์เตอร์เราก็อยู่ข้างนอกคอยต้อนรับเอานะครับสวัสดีครับวันนี้ใช่ไหมจะทำอะไรก็ดูแล
อ่า
take care
ครับ
ลูกค้าทั้งหมดใช่ไหมทำอยู่สักประมาณปีกว่ากับสองปี
อืม
ก็เลยถึงจะวิถีชีวิตมาเปลี่ยนมาเป็นอาชีพตลก
ก้าวแรกที่มาเป็นนักแสดงตลก จากอะไร
จาก มึงลงไปเลยมึงลงจากเวทีไปเลย นะ ด่าอย่างแรงมากเลย มึงอย่ามายึดอาชีพตลกเลยมึงเล่นตลกยังไม่ขำเลยมึงรีบลงจากเวทีไปเลยไม่งั้นกูจะเอาแก้วเฟี้ยงเดี๋ยวนี้